หนึ่งในสยามทรงพระนามสมเด็จพระเทพ ทรงเป็นสีแห่งแผ่นดินไทย พระเกียรติคุณเกริกไกร
สวัสดีค่ะคุณครู วันนี้ หลังจากที่คุณครูให้นักเรียนไปอ่าน หนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้ว เรื่อง สิงคโปร์สัญจร วันนี้เราจะมาเล่นเกมนะคะเกมชาววัยไหวพริบนะคะขั้นตอนการเล่นมีอยู่ว่าครูจะนำคำศัพท์มาวางไว้ แล้วก็ให้นักเรียนล้อมวง แล้วก็ร้องเพลงทำท่าประกอบพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ พร้อมค่ะโอเคได้เลย
ชัยโย ชัยโย สุโขแล้วมาร้องเฮฮาเฮฮาแล้วเรากอดคอซ้ายขวาแล้วเรากอดคอซ้ายขวาสนุกเฮฮาสามัคคีเอ้าสามัคคีเอ้าสามัคคี โยกไปทางซ้าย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 โยกไปทางขวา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 เล่นไปข้างหน้าข้างหน้าหน้าหน้า เล่นไปข้างหลังข้างหลังหลังหลังสนุกเฮฮาสามัคคีสามัคคีเอ้าสามัคคี แล้วเรากอดคอซ้ายขวาแล้วเรากอดคอซ้ายขวาแตงโม สามัคคีเอ้าสามัคคี กอดคอซ้ายขวา
ให้นักเรียนนับ จำนวนศัพท์ที่อยู่กับตัวเองใครนับได้มากที่สุดคนนั้นชนะ ครูจะเอาแค่สามรางวัลตามที่ครูบอกแล้วนะคะเอาเริ่มเลยคนที่หนึ่งชื่อว่าอะไร รายงานตัวเองแล้วก็ชื่ออะไรชั้นไหน ได้คำศัพท์กี่คำคำอะไรบ้างอ่าน
ดิฉันชื่อเด็กหญิงภัคจิราแซ่หาค่ะชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สองทับสองค่ะ ได้คำศัพท์ทั้งหมดสี่คำค่ะ ที่หนึ่งคำว่ามะม่วงสุกค่ะ คำที่สองคำว่าสุก คำที่สามคำว่าข้าวผัดค่ะ คำที่สี่คำว่าแกงกะหรี่ไก่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิรพัฒน์คำพันธ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งวันนี้เล่นเกม ได้คำศัพท์มาทั้งหมดสามคำครับ คำที่หนึ่ง แตงโม คำที่สองทุเรียน คำที่สามบะหมี่ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงศิริการจรสดใสค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งค่ะ วันนี้ได้เล่นเกมได้คำศัพท์มาทั้งหมดสองคำค่ะ คำที่หนึ่งค็อกเทลกุ้งค่ะ คำที่สองค่ายชางงีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมชื่อเด็กชายโรสกรนันทา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง วันนี้เล่นเกมได้คำหนึ่งคำครับ
คำศัพท์
ได้คำว่าโจ๊กครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เรามาสรุปบทเรียนนะคะที่เราได้เรียนไปแล้วก็คือการเล่นเกม ชาววัยไหวพริบก็คือเกมนี้นักเรียนจะทราบว่าคนไหนที่มี ชาวมีปัญญาคนไหนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีคนนั้นจะเป็นผู้ชนะเพราะว่าสามารถที่จะหาคำศัพท์ได้ทำไมคะเร็วกว่าเพื่อนทีนี้คนที่ได้อันดับหนึ่ง สอง สามครูมีเกียรติบัตรให้ทุกคนนะคะส่วนคนที่ไม่ได้ลำดับครูก็ขอขอบใจมากแล้วก็ชื่นชมนักเรียนที่ตั้งใจแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนขอกราบเรียนเชิญค่ะรางวัลชนะเลิศ ได้แก่เด็กหญิงภัคจิราแซ่เห่า รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ เด็กชายอนุชา สุวรรณมงคล รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่เด็กหญิงสิริการจารุทรัพย์สดใสค่ะ กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะที่มามอบกิตติบัตรให้กับนักเรียนในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณค่ะ